คุณหาว่าผมเป็นตัวปลอมอย่างนั้นเหรอครับผมเนี่ยตัวจริงนะ Jayop ตัวจริงไงล่ะ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมคือตัวจริงไงล่ะทุกคนเชื่อผมเรียกว่าผมคือ Jayop ตัวจริงน่ะ
เอาเลยเจเอาเลยจัดเลย
โอ้โหกูตายไปแล้วนี่ไงโทรศัพท์ช้าไงพอโทรศัพท์ช้าเนี่ยก็ดูไม่ทันว่าผมเข้าไปนะครับทุกคนครับจำได้ไหม
จัดเลยเจ
Product คืออะไรทุกคน Product คืออะไร จำไม่ใช่โตโล นายแหลกเหรอ นายแหลกเหรอเทวนา skin สวย นาย เดินก่อนเพื่อน ผมว่าคุณยังได้อยู่นะถ้าแบบเดินอีกนิดแล้วแหลกเราค่อยว่ากันนะเทล เฮ้ยผมว่าคุณแหลกไปแล้วเทล มากังก้าใจเย็นเพื่อน มากังก้าใจเย็นเพื่อน เทลไหวไหมเทล ดูแหลกๆนะยืนได้ไหมนะเทล ขอแค่คุณไม่ไหลไปตายก็พอแล้วเทล ขอแค่คุณไม่ไหลไปตายก็พอแล้วเทล ไม่ยืนดีๆนะเทล ไม่นะเพื่อน ใจเย็นๆทุกคน รอผมด้วยทุกคนรอผมด้วย ตาต้ามันจะบินแล้วนะไปเลย ไปเลยทุกคน มันทำอะไรผมไม่ได้หรอกเพราะผมคือตัวจริงไงล่ะทุกคนเชื่อผมเรียกว่าผมคือ Jayop ตัวจริงน่ะ เทลไหวไหมนะ เทลเทล คุณเทลใจเย็นครับ
เอาเจตัวจริง
เทล โอ้โหเทล โทรศัพท์เป็นไรครับคุณเทล ใจเย็นๆนะ เทลใจเย็นๆ
มันก้าวเต็มบนเลย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเทล เทล ช่วยเทลช่วยเทลเฮ้ยเทลแหลกขนาดนั้นเลยเหรอ มือถือแหลกขนาดนั้นเลยเหรอครับเทล แหลกมากเลยครับ
คุณเจ
ผมมีอะไรจะมาแนะนำคุณนะคุณเทลนะทำไมคุณไม่ลองใช้นี่ล่ะครับ Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี สมาร์ทโฟนสายพันสปีดแรงทุกสเปค ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นครับผม ว้าว ราคาระดับนี้ไม่มีใครแรงเท่าด้วย Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี RAM แปด กิก รองรับความเร็วเนี่ย ห้าจี กับการดาวน์โหลดสูงสุดถึง สามพันเจ็ดร้อย เมกะบิต ต่อวินาทีเลยทีเดียวเจียวไข่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยยังอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยนะครับ สามารถสัมผัสประสบการณ์ความเร็วแรงได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน ด้วยเอกลักษณ์ของ Galaxy A ก็ยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ กล้องหลัง สี่ ตัว เอ ไอ นะครับ ให้ภาพได้สวยสมใจเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ Samsung Experience Store นะครับ และร้านค้าที่ร่วมรายการ มีสีให้เลือกทั้งหมดเนี่ย สาม สีด้วยกันนะครับทุกคนพร้อมรับสิทธิพิเศษจาก Samsung และ YouTube Premium ฟรี สอง เดือน และที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราจะได้บริการ Galaxy Butler Blue ผู้ช่วยส่วนตัวให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อม Galaxy Gift แลกของฟรีและส่วนลดอีกมากมายนะครับทุกคน
Wow.
<laughs> Very good นะ ว่าไงครับ สวัสดีครับ
คุณเจครับ
ครับผม คุณเป็นใครเนี่ย คุณเรียกผมเนี่ย คุณคือคนไหนครับ คุณเรียกผมแล้วคุณก็เงียบ คุณเรียกแล้วคุณอย่างเงียบสิ เรียกแล้วเงียบ คุณจะเรียกทำไมครับเนี่ย ถ้าคุณเรียกแล้วเงียบน่ะ เทลไหวไหมเทล สู้ๆนะ ใครก็ได้ไปปกป้องเทลเราหน่อยทุกคน ผมว่าเทลเราจะตายเอานะ จริงๆ ไปปกป้องเทลหน่อย เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเองทุกคน เอ คุณจะเรียกผมทิ้งขว้างไม่ได้นะครับ ลิกตู้
มาแล้ว
ถอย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 ลิกเตอร์ใจเย็นเพื่อน อ่ะเฮือเทล เทล คุณจบเกมนี้คุณอย่าไปลืมซื้อนะครับ Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี นะ เทล อย่าลืมไปซื้อนะ Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี สามารถเล่นได้แบบเร็วแรงรัวใช้ ห้าจี ได้ด้วย ไม่แหลกนะ เล่นแล้วไม่แหลก เล่นแล้วเดินลื่นมากๆเลยเทล เชื่อผมนะครับ อย่าลืมไปซื้อนะ จริงๆ ผมแนะนำเลย เก็บได้ยี่สิบแล้วเดี๋ยวซื้อด้วย เออ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆ มาช่วยผมหน่อย มาช่วยผมหน่อยทุกคน ช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อย ผมไม่ตาย ผมไม่ตาย ผมยืนได้ ผมยืนได้ สวยครับ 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 อย่าลืมไปซื้อกันนะครับเนี่ยถ้าซื้อแล้วจะเล่นลื่นเหมือนผมเลยนะทุกคนนะ ถ้าซื้อแล้วแบบจะเล่นลื่นเหมือนผมเลยนะเพราะผมใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายโอ้โห
เอาเลยเจเอาเลยจัดเลย
โอ้โหกูตายไปแล้วนี่ไงโทรศัพท์ช้าไงพอโทรศัพท์ช้าเนี่ยก็ดูไม่ทันว่าผมเข้าไปนะครับทุกคนครับจำได้ไหม
มีเลยเจ
Product คืออะไรทุกคน Product คืออะไร Samsung อะไรนะ
อืม
บอกผมที
กิวเล่น
Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี ทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะครับ ถ้าคุณไปซื้อแล้วคุณถ่ายรูปแล้วมาอวดผมเดี๋ยวผมจะแบกแรงคุณนะคุณลิกเตอร์ คุณเป็น support ผมเหรอ Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี ใช่ครับคุณพิมพ์ถูกแล้วเทวนาถคุณพิมพ์ถูกแล้วนะเออ very good very good ถ้าแหละถ้าเล่นไม่ได้เออดีมากครับดีมากดีมากดีมากอย่าลืมไปหาซื้อเอานะอย่าลืมไปหาซื้อเอานะจดไว้แล้วดีมากครับดีมาก เกมนี้ ที่ผมเล่นลื่นได้แบบนี้เพราะผมใช้ Samsung Galaxy เอ สี่ สอง นะ อ่ะฟาร์มต่อฮะ มาโตโร่มาโตโร่มา โตโร่มาช่วยกันหน่อย ตังจะซื้อหูฟังยังไม่มีเลยเราเก็บเล็กผสมน้อยก็ได้โตโร่ราคาเท่านี้บอกเลยว่าสบายมากเทียบกับโทรศัพท์รุ่นเรือธงได้เลยนะโตโร่นะอย่าลืมไปหาซื้อกันนะ สี่จี นี่ไม่เขาไม่ใช้กันแล้วก็ใช้ ห้าจี กันแล้วโตโร่ตอนเนี้ย
อุ้ยโอ้โหกดติด
โอ้ยคิดว่าโอ้ยจะไปซื้อซัมซุง โอ้
กดติดติดเมื่อกี้
ลิกเตอร์เอาไงดีลิกเตอร์
กิวเล่นกิวเล่น
ได้อ้าวมันไปละมันไปแล้วนะเพื่อน
มามามาเจ
อ่าได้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 ถ้าคุณอยากบวกผมก็จัดให้
จัดมันไป
อืมผมได้หมดเลยครับ ว้าวโตโร่ โตโร่อร่อยนักซูซู
อุ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  นี่ไงเทลทำดีทำดีเทล ระวังแหลกนะเพื่อน <laughs> เทลระวังแหลกนะเพื่อน
ตามทางไหมเจ
โอ้ยหนีไปบักก้าหนีไปเพื่อนหนีไปเพื่อนหนีไป สวยมากเวลี่กูดทางครับสามทางแหลกอะครับผมบอกแล้วลิกเตอร์ลิกเตอร์จำได้ไหมครับว่ามือถืออะไรที่ผมแนะนำให้ไปใช้ลิกเตอร์ ถ้าจำได้เดี๋ยวทำสามทางเลยลิกเตอร์ ลิกเตอร์จำได้ไหมลิกเตอร์โอ้ลิกเตอร์ลิกเตอร์ไม่ตอบผมลิกเตอร์ ไม่ไม่ทำสามทางแล้วก็งอน ตายไปซะตายไปหมดไม่ช่วยแล้วงอน ยืนดูเพื่อนตายคือหน้าที่ของเรา เฮ้ยเอ้ย คุณตอบผมก่อนตอบผมก่อนเร็วตอบผมก่อนเร็วทุกคนตอบผมก่อนเร็วมือถือรุ่นอะไรที่ผมแนะนำให้ไปซื้อ มือถือรุ่นอะไรที่ผมแนะนำนะทุกคนนะ มันคือมือถือรุ่นอะไรนะ มันคือมือถือรุ่นอะไรทุกคน โอ้โห
จับมัน
มันคือมือถือรุ่นอะไรเล่ามันคือมือถือรุ่นอะไรตอบเร็วตอบเร็ว Samsung Galaxy เอ สี่ สอง ห้า จี ใช่ครับเร็วแรงทะลุสปีดจำได้ยังเหรอ มันจะไปปล้นเซเว่น เหนื่อยใจ เออต้องช่วยต้องช่วยอยู่ดี จะตายจะตายจะตาย เขาให้ มับเขาให้เรียบร้อยขอบคุณทุกคนมากครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ ไปแล้วสวัสดีครับ